สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ได้ออกมาข้างนอกบ้านนะคะ มากินส้มตำ นี่น่ากินมากๆเลย แล้วก็จะมีไก่ทอดนะคะ ส้มตำอันนี้หมูยอกับกุ้งลวกนะคะ แล้วก็ตำข้าวโพดแซ่บๆนะคะ นี่เลยใส่ไข่เค็มด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งด้วย น่ากินมากๆเลยนะคะ อยากกินวันนี้ก็เลยออกมากินนะคะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ ส้มตำร้านนี้ก็จะอร่อยนะคะ คนก็เข้ามากินกันเยอะเลยนะคะ ร้านก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ 40 50 นี่ตำหมูตกครกนะคะ แล้วก็จะมีเส้นมะละกอ แล้วก็จะมีหมูย่างอยู่ข้างบนนี้ค่ะ รสชาติก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันจ้า ส้มตำแซ่บๆนะคะ ร้านข้างบ้านจ้า อร่อยๆเวอร์เลยจ้า